ย้อมเข็นมาใหม่
นี่นะครับ เป็นการย้อมไหมนะครับ สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์นะครับ นี่ ย้อมไปเฮ็ดหยังครับ
ย้อมไปเข็นมาใหม่
เข็นละไมคือ
เออ เข็นนั่นล่ะ เข็นทางต่ำมันน่ะ
ต่ำผ้าโสร่งบ่นี่
เออ ผ้าโสร่ง
นี่คือเส้นไหมนะครับนี่ ย้อมเอาสีออกบ่ตัวนี้ หรือว่าย้อมสีนะ
ย้อมได้สีแล้วล้างที่มัน
โอ้ ล้าง ล้าง
เออ ล้าง
แช่ไว้โดนปานใดครับนี่
โอ้ย แต่ต้มนั่น 30 นาที
โอ้ นี่ครับ
เออ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทำอะไรต่อนะครับ จากตรงนี้ไป โอ้ นี่ไหมธรรมชาติ เทินไหมใหญ่หรือไหมน้อยครับนี่
ไหมน้อยที่
นี่ต่ำโสร่งนี่ก็ไหมน้อยอยู่บ่
เออ
โอ้
ไหมน้อยให้มีแต่ไหมแต่เฮาเองเบิดมันเลย อันบ่แม่นไหมเฮาเองนะ ไหม อันนี้ได้มาจากภูสิงห์
ครับ ไหมพี่ไหมน้องบ่
เออ
โอ้ ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ
เส้นไหมเพิ่นมันบ่ค่อยอันนี้ปานใด บ่ จังไหมเฮาเอง
โอ้ ครับ ครับ เดี๋ยวไปดู
เส้นไหมเฮาเองของมัน
คุณยายแจ้งนะครับ นี่ผมมาบันทึกคลิปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็ได้มาหาคุณยายแจ้งอีกนะครับ มาดูโสร่งสวยงาม มีท่านผู้ชมเห็นในคลิปบอกว่าผ้าโสร่งคืองามแท้ เพิ่นว่าตอนที่แห่ดอกไม้บ้านโนนสายนะครับนี่ เพิ่นก็เลยให้อยากมาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งอีกแน่นะครับ
นี่ละล้างเจ้าพื้นที่
เนี่ยล้างจนมันสี
ล้างจนว่าน้ำมันนั่นนี่พื้นที่ บ่ มันบ่เป็นหนังเลย
โอ้
ถ้าทางเลยย้อมอิ่มมันบ่เป็นหนัง
โอ้ มันอิ่มเหรอ
เออ มันอิ่มแล้ว
โอ้ เส้นไหมมันบ่คือเส้นด้ายเนาะ
เออ ถ้ามันอิ่มแล้วมันบ่เป็นหนังใด
ครับ โอ้ ย้อมล้างจนได้ให้มันอันนี้เลย
เออ เบิ่งแต่ถ้าเฮาไปหวีมันยังบ่ออกเด้
โอ้ ครับ
ถ้าเฮาอันย้อมก็ย้อมหลาย เมื่อกี้ไหมเท่านี้ให้ย้อมห้าซอง
โอ้ สีเนาะ
เออ สีห้าซอง
เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอามาตากบ่ครับอันนี้
เอามาตาก
ตากให้มันแห้งเลยบ่ จั่งค่อยเอาไปใส่
ตากแห้ง มันตากสีมันก็สีอันนี้
โอ้ นี่เสร็จ ย้อมเสร็จก็เอามาตากนะครับนี่
เออ
ให้มันแห้งนะครับ นี่จะมาทำ อันนี้ นี่ แบบนี้แม่นบ่ครับนี่
เออ นั่นล่ะ นั่นก็สวย
โอ้ นี่ จะมาทำด้ายนะครับ เพื่อต่ำ จะมาทำไหมเพื่อจะ เขาเอิ้นหยังก่อป้าครับ
เอิ้นละไม
ละไม
เออ
ละไมเพื่อจะมาทอผ้าโสร่งนะครับ เป็นไหมเล็กนะครับ นี่ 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 โสร่งสวยงามมากเลย โน่ โอ้ โอ้ ยายบอกคนเข็น
เออ ยายที่เข็น
โอ้ นู่นนะครับ ยายแหวงนั่งอยู่นู่น ตาดีนะครับ แล้วก็เป็นแม่ครูผีฟ้าด้วยครับพุ่น เพิ่นนั่งอยู่พุ่น เฮ็ดซอยกันดีเนาะ เห็นสาวหล่อก็นั่นก็มาซอยกันดีคัก ดีคักเลยนะครับ นี่ครับ ครับ โอ้ ต้องทกตั้งตัวนี้ทก
โอ้ย ทกจะว่า คันบ่ทกมันบ่เหยียด
โอ้ มีเทคนิคอีก นี่นะครับ ไหมทอมือไม่ใช่ทำกันง่ายๆ นะครับ
ทกจะว่ามันเหยียด
โอ้ ครับ ดูการทกไหมนะครับ
จังซี่อัน จังซั่นก็เฮ็ดยาก ทกให้มันเหยียด นี่มันจังสิได้เอาไปกวกได้
กวกใส่หลอดนั่นบ่ สิได้กระสวยเนาะ
อันกวกใส่อักสิ
อักแล้วก็มาใส่กระสวยอีก
กวกใส่อักแล้วมันก็ไปเข็น
โอ้ ไปเข็นอีก
เออ เข็นเข้ากัน
โอ้ หลายขั้นตอนตัวนี้ว่าแต่เฮ็ดได้
บ่ เอาไปหันเข้ากันอีก
โอ้ หลายขั้นตอนแฮง
เออ หันใส่แดง
ครับ
นี่เหลือง ตัวนี้เป็นเหลือง เอาไปหันใส่แดงอีก บัดนี้สิได้มาใส่ จะสิมาปั่นเป็นหลอดอีก หลายขั้นตอนตัว
โอ้ หลายขั้นตอนแฮงครับ นี่ครับ เรียกว่าไหมทอมือพื้นบ้านนะครับ ศรีสะเกษนะครับนี่ นี่ มีลูกค้าแล้วบ่ครับยายนี่
โอ้ย
โสร่งนี่
ผู้หนึ่งเพิ่นอยู่ระยอง เพิ่นโทรมาตำได้จักผืน เพิ่นว่า
โอ้ เพิ่นเห็นในคลิปบ่หรือจังใด
เออ
เห็นในคลิปผมนี่บ่ ที่มาถ่ายให้คุณยายตั้งแต่กี้นั่นบ่
เออ
โอ้
สินเพิ่นก็ว่าไว้ให้เพิ่นอยู่ตรงหนึ่งก็เอาไว้อยู่แพผืนหนึ่ง
ครับ บัดนี้ยายเล่นไลน์เล่นหยังบ่เป็น เฮ็ดจังใด ไผซอย
ไม่
บ่ โอ้ หลานซอยเนาะ
เออ
โอ้ ครับ ที่จริงน่าจะให้เบอร์หลานไว้เด้ มาให้เบอร์เจ้าของไว้ โอ้
ยามเพิ่นได้หนีสิมัน
ก็มาเบิ่งที่ว่าลูกค้าทางใดก็มาเบิ่ง เพิ่นเคยมาเบิ่งยายนะ เห็นในคลิปนะ
โอ้ กะอันพู้นเชียงใหม่พู้นก็มี
เพิ่นขับมานี่บ่ มาฮอดบ้านเฮานี่บ่
เออ เพิ่นบ่ได้มา มีแต่โทร
โอ้ เพิ่นโทร แล้วเพิ่นซื้ออยู่บ่
อันตัวเชียงใหม่บ่ได้ซื้อ ซื้อคนอยู่กรุงเทพฯเอง
โอ้
คนอยู่กรุงเทพฯแล้วส่งไปให้เพิ่น
ส่งไปเลย เพิ่นก็บ่ได้เบิ่ง บ่ถ่ายรูปไปให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็บ่ถ่ายเลยบ่
ถ่ายรูปไปให้เบิ่งอยู่ เพิ่นก็ว่าสิเอาผืนนั้นผืนนี้จังซี่นะ
ครับผม ครับผม โอ้
เอาผืนนั้นผืนนี้ แล้วเขาก็ส่ง เพิ่นโอนเงินมา
โอ้
โอนเงินมา
ให้เอ่ยไม้เนาะ
เออ
นี่นะครับ คุณยายขายเองนะครับ ผมให้เบอร์โทรไว้นะครับ จะได้ซื้อคุณยายได้ตรงเลยนะครับ เดี๋ยวหลานก็จะประสานงานให้นะครับ เบอร์โทรเก่านะครับ นี่นะครับ ผ้าโสร่งสวยๆ นะครับนี่ ถ้าแม่นเฮ็ดหยังได้อีกเนาะ มันมีแต่ตอนนี้เหลือสินค้าเท่านี้บ่ ผ้าไหมผ้าหยังก็เบิดแล้วเนาะ
เออ
อันนี้เจ้าได้ไปงานอีดมจักเทื่อบ่
บ่ครับ
โอ้ย อีดมก็หันก็ว่าเขาตำผ้ามอม
โอ้
ตัวนั้นเขาตำแบบว่า เขาเฮ็ดแดงดำๆ มันนี่สิวมันก็ดำจังซี่นะ เขา มันก็งามไปจังหนึ่ง
งาม งามแบบโบราณไปอย่างหนึ่ง ครับ
เขาว่างาม
ครับ ครับ เอาละครับ แต่คุณยายได้มีลูกค้าทางออนไลน์ด้วยนะครับ นี่ครับ คุณยายนะครับ นี่ ผ้าโสร่งงามแฮงครับ โอ้ นี่ครับ โสร่งไหมโบราณนะครับ ไหมน้อยนะครับ ไหมเล็ก เขาเรียกว่าเส้นไหมเล็ก ทอเองกับมือ แล้วก็ขั้นตอนทุกอย่างเฮ็ดเองเบิดเลย ทุกอย่างเลย แล้วก็ไหมเจ้าของเอง เลี้ยงเองเบิดนะครับ มีห้าผืนนะครับนี่ โสร่งห้าผืน ผืนหนึ่งมันประมาณจักเมตรครับยายครับ นี่บ่ ส่ำไม้นี่บ่
ไผ
บ่แม่นเนาะ
โอ้ ไม้นั่นมันน้อย
บ่ ประมาณ
โอ้ มันสั้นไม้นั่น
โอ้ สามไม้ ประมาณจักเมตรยาย
ประมาณ 3 เมตรพุ้นเด้อ
โอ้ ผืนหนึ่งประมาณ 3 เมตรนะครับ โอ้
เพราะว่าซิ่นแต่เฮาน่ะมันก็เฮ็ดละ 2 เมตรเพราะว่ามันใหญ่กว่าซิ่นนี่
ครับ โอ้ ประมาณ 3 เมตรเนาะ ตัววัดมันนี่ ไม้นี่บ่
บ่ บ่ได้วัด ตำลวดไปเบิดเลย พูนบัดสุดพู้น
เจ้าค่อยไปตัด
เออ
กะเอาเลย
ตัดเฉลี่ยเพราะว่าเคยคนแล้ว
กัด ครับ โอ้ กะเอาเลย
เออ
เอาละครับ
สุดแล้วจั่งค่อยไปเฉลี่ย
นี่นะครับ ผ้าไหมฝีมือคุณยายนะครับ โสร่งนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ เบอร์นี้นะครับ เบอร์คุณยายเลย หลังจากที่ออกคลิปไปก็มีลูกค้าโทรมาเรื่อยๆ นะครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิขายจั่งใดคือกันคนเฒ่า <laughs> ก็ให้คุยกันเองนะครับ ให้คุยกันเอง ผมก็เห็นสิ่งสวยงามก็อยากนำเสนอ แล้วก็เป็นฝีมือของคุณยายที่ทอเองนะครับ ตำเองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบผลิตภัณฑ์ของผ้าไหมพื้นบ้านนะครับ ของศรีสะเกษนะครับ
มันเฮ็ดยากโพด
โอ้ เฮ็ดยาก
แต่ว่าเฮ็ดยากนั่น คันเฮาหวีแล้วก็ตีก็สั่น ไหมเฮาเอง
ครับ
เออ เครือ คันแม่นเอาทั้งอันไหมเจ๊กเป็นเครือจังซั่น
เอาแล้ว
ไข่อยู่
ครับ
ตัวนี้ลาวต่อลาวหนึ่ง โอ้ เพื่อสิกรีดจ้ะ
เพื่อสิกรีดได้มันเฮ็ดยากเนาะ
เฮ็ดยากโพด
คนเคยเฮ็ดก็เฮ็ดตลอดนะครับ เฮ็ดทำทั้งปีนะครับนี่
จักหน่อยก็ม่อนอีก
ม่อนได้จักลบแล้วเดี๋ยวนี้
ม่อนสั่งให้แม่บักสาครเดี๋ยวไว้ให้
โอ้ เท่านั้นก็เฮ็ด
ของเจ้าของเอาไว้ว่าหั่นนั่น มันบ่แตก
โอ้ ครับ ครับ
มันฮ้อนแฮง
ครับ
มันฮ้อนแฮง มันบ่แตกให้ก็เลยไปสั่งเขา
ครับ หมอน ไอ้พันไหมนี่สั่ง แต่ว่าเส้นนี่เฮ็ดเองเบิด
เออ
ครับ แม่
เพราะว่าของเจ้าของมันบ่แตกให้ได้เลยไปสั่งเอา
ครับ สวยๆ โอ้ บ้านเพิ่นอยู่โพนทราย โพนทรายบ่ที่ว่าขับรถมาบ้านยาย
บ่ บ่ได้มาจักเทื่อดอกนะก็ได้ มีแต่โทรมา
โอ้ โทรมา ก็เห็นในคลิปนี่แหละเนาะ ครับ
มีแต่โทรมา
โอ้ หลายอยู่เด้เนาะ โทรมานี่เนาะ โอ้ หลาย หลาย
เชียงใหม่นะครับ เพิ่นก็โทรมา
ครับ นี่เป็นผลงานของคุณยายนะครับ ที่ผ่านจากคลิปนิคมออนทัวร์นะครับ คนรู้จักคุณยายแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาซื้อนะครับ จากผ่านทางโทรศัพท์นี่แหละครับ ต้องถือว่าดีนะครับ คุณยายก็ได้เพิ่มรายได้ แล้วก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้เห็นวิถีของคุณยายที่ทอผ้าไหมด้วยฝีมือล้วนๆ นะครับ เหลื่อมม่งๆ เลยแหม มันเป็นคือโบราณแหมนี่ เป็นคือไหมพวกผม มันเป็นจั่งใดล่ะ มันมีความนุ่มๆ ตาแหม มาเบิ่งจังซี่นะ
เออ
บัดนี้คือเขาบ่ค่อยขายเนาะ
บ่ ตัวนี้มันเพิ่นสิเอาไปประดับตัดเสื้อตัดหยังก็ได้เนาะแบบนี้
เออ แม่นอยู่ โสร่ง
ครับ มันใส่ได้หลากหลายกว่านะครับยาย เพิ่นใส่คน เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสมัยใหม่นะ คนสมัยใหม่เพิ่นสิเฮ็ดแบบชุดนะ อันนี้นะครับ คุณยายทอมือนี่ก็สวยเพิ่น
อันนี้ก็ไปลงไปกรุงเทพฯจักเทื่อบ่
ไปอยู่ครับ ไปเบิ่ง
อันเฮานั่น เห็นบ่ ซิ่นเฮานุ่งอยู่เก่าก็ตามันยังดี
นี่นะครับคุณยาย ผ้าทอผ้าโสร่งนะครับ นี่ครับทอมือนะครับ โสร่ง
เห็นบ่ คือเฮาหอมหมอดเพิ่นแล้วไปให้มันใหญ่เพิ่น
โอ้
ย่างนี้เฒ่าเยี่ยมเพิ่นว่า เออ
ฟืมเท่าไหร่ครับคุณยายนี่
ตัวนี้ฟืม 35
โอ้
แต่ว่าไหมลาดเฮาใส่ 40 มันสิเอาบ่ไป
ฟืม 35
เส้นใหญ่
โอ้ นี่มันหนาแม่นบ่
เออ
35 40 นี่นะครับ
แม่นเอา 40
ทอไปเรื่อยๆ นี่ ไม่ใช่ทำง่ายๆ นะครับ ค่อยๆ เฮ็ดค่อยๆ ทำไปครับ โอ้ งานฝีมือมีแต่คนรุ่นนี้เลยนะครับเฮ็ด ครับ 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 ถ้าใครสนใจก็โทรมาหาคุณยายเลยนะครับ ราคาให้คุณยายว่ากันเองเลยนะครับ ติดต่อคุณยายได้โดยตรงนะครับ มันแล้วแต่ฝีมือเนาะ ล่ะ ซิ่นก็จั่งหนึ่ง ผ้าโสร่งก็จั่งหนึ่ง
เออ
ก็สิบอกบ่ได้นะครับ แล้วแต่คุณยายพอใจตกลงกันเองดีกว่าครับ ผมก็นำเสนอให้กับเห็นถึงแหล่งผลิตผ้าไหมทอมือพื้นบ้านนะครับ
ตำบ่ทันแล้วเพิ่นก็มาติดต่อมาสู่ข้างเฮือนได้
โอ้ย ครับผม
เจ้าก็โกงหมอเมื่อแล้วบ่ดันบ่ได้
เออ ครับ มาสั่งไว้ก่อนแล้ว ไม่ทันนะครับ ทอบ่ทันแล้วทอผู้เดียวเนาะ นี่นะครับ
คนผู้เดียว
พื้นที่บ้านโนนสาย ตำบลแขม อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ คุณยายแจ้งนะครับ ติดต่อมาเลยแล้วก็ถาม หากใครอยากมาชมผลงานแล้วก็ฝีมือการทอไหมพื้นบ้านนะครับ ก็มาชมได้นะครับ หมู่ 12 นะครับ บ้านโนนสายนะครับ อยู่ช่วงกลางๆ บ้านนะครับ ถ้าเข้ามานะครับ นี่นะครับ ทอเองขายเองนะครับ
ตัวนี้ก็เอาสองกระสวย เพราะว่าให้มันกลับกันนะ
โอ้
นี่มันงาม
โอ้ สวนไปสวนมาสิบ่ครับ
เออ
โอ้
งาม
นี่สองกระสวย
คือตำกระสวยเดียว
ทำช่วยกันกับยายแหวง ยายแหวงนี่ก็จ้างเพิ่นอยู่บ่ หรือเพิ่นเฮ็ดซอยซื่อๆ
เฮ็ดซอยกัน
โอ้ คือดีแท้ โอ้ แต่กี้เห็นแต่ยายทวดยายหยังพู้นแหล้วเฮ็ด เดี๋ยวนี้ สมัยเดี๋ยวนี้ก็มีแต่ยายแจ้งที่เฮ็ด เฮ็ดแบบเข้ามาจั่งใดก็เฮ็ดแต่ไหมยามนั้นนะ
คนพร้อมๆ กันเพิ่นสิม่อนเพิ่นก็สิพากันเซาเลี้ยงแล้ว
ครับ เพิ่น
เฮาตัวบ่เซา
ถือว่าสุขภาพก็ดี
เออ
ตาก็ดี ทอได้ ทอผ้าไหมได้เองนะ ตำได้เองนะครับ อายุเท่าไหร่ก็ครับ ตอนนี้
นี่บ่
ครับ
เดี๋ยวนี้ 68 แล้วตัว
นี่ 68 ยังตำได้เซยอยู่ สุดยอดนะครับ
โอ้ยเนาะ
เป็นมาหยอกบ่
เออ จังซี่ดีมากนี่
<laughs> มาเผื่อ มาเผื่อ นี่ครับ ตำ
มันก็บ่ได้ง่ายแล้ว คนผู้เดียวเนาะ
เส้นเทื่อละเส้นเนาะ ตำไปเทื่อละเส้น
ตำเทื่อละเส้น
โอ้ มันไม่ใช่ง่ายๆ นะครับท่านผู้ชม นี่ ต้องเหยียบ ต้องประสาน ต้องมีวิทยายุทธพอสมควรอยู่
เออ
<laughs> สิบ่ นี่ โอ้ นั่นครับ ของก็สวย นี่ สวย เหลื่อมไหม นี่ ดูผ้าโสร่งนะครับ เหลื่อม วันนี้เฮาเฮ็ดจังซี่ เฮาบ่ได้แต่งเลยเนาะ ทอเป็นนี่เลย
เออ
ครับ เอาละครับ สนใจก็
นี่ละ
ครับ
เป็นไง อันมาแม่กินเมื่อวานจำมาบ่
นี่จำนี่
เขากันเนาะ มันดัง
บัว
โอ้ นี่นะครับ ที่คุณยายย้อมนี่ นี่มันเป็นอย่างนี้ เป็นหลอด ใส่หลอด ใส่อาร์กอนแล้วก็เป็นหลอด นี่อาร์กเพิ่น นี่ครับ มาปั่นใส่อาร์กอนนี่ ปูนแข้งมอนเพิ่นครับ นี่ อุตสาหกรรมเล็กๆ นะครับ ทำเองนะครับ คุณยายแจ้งนะครับ สนใจก็เบอร์ที่ผมขึ้นให้นะครับ เบอร์โทร โทรมาสอบถามได้ว่ามีหยังเหลือแน่ แต่ว่าเพิ่นอาจสิทอบ่ทันดอก เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดได้ตามกำลังผู้เฒ่านะ นอกจากว่าที่มันพอมีแล้วสิแบ่งให้ได้เนาะ คันไผมักในผ้าไหมแบบพื้นบ้านเฮานะครับเนาะ ครับผม มาแนะนำผ้าไหมพื้นบ้านนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกฝีมือ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งคือผ้าโสร่งนะครับ ของคุณยายแจ้งนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ